สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ตาจะพามาดูกับตัว Aion UT ที่ติดสเกิร์ตพร้อมกับตกแต่งสติกเกอร์รอบคัน เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีความสวยงามขนาดไหนกันบ้าง แต่ตอนนี้รถน่าจะกำลังล้างรถอยู่ แต่เดี๋ยวพาไปชมปะรอแป๊บหนึ่ง พาดูกันแบบก่อนล้างรถเลยนี่ติดสเกิร์ตเรียบร้อยและ wrap สติกเกอร์ ด้านหลัง หลังคา และก็ด้านหน้า เดี๋ยวพาไปดูทีละจุดสักครู่นะจ๊ะ ด้านข้างจะเป็นประมาณนี้ อันนี้ตัวสีรถเป็นสีเบจนะคะ ติดสเกิร์ตรอบคันทั้งหมด 5 ชิ้น wrap สติกเกอร์หลังคาจากเสา A ถึงเสา C wrap หูกระจก wrap ด้านข้าง wrap ด้านข้าง ยาวมาถึงด้านหน้าแบบนี้ คือเขามีความสวยงามในตัวของเขาเองเนาะถ้าติดสเกิร์ตรวมถึง wrap สติกเกอร์นะคะ ด้านในตัวนี้เป็นเบาะสีเบจเนาะถ้าลูกค้าอยากได้แนวไหนก็แจ้งได้นะคะ อยาก wrap สติกเกอร์ประมาณไหนแจ้งมาได้เลย สนใจรถติดต่อโทรมาได้ที่ 0942639626 บ๊ายบาย